จอดรถในห้างแล้วรถเป็นรอยโดยไม่ทราบสาเหตุ เคลมประกันได้ไหม วันนี้เรามีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับรายการ K.INSURANCE GURU จากนี้ไปทุกเรื่องราวของประกันภัยรถยนต์ที่คุณอยากรู้ เราจะทำให้คุณได้รู้ด้วยสาระดีๆ มีประโยชน์ที่นำมาฝากกันครับ จอดรถไว้ในห้างสรรพสินค้า แต่กลับมารถเป็นรอยเฉยเลย ไม่มีเบอร์ ไม่มีคนรับผิดชอบ แล้วแบบนี้ประกันรถยนต์จะเคลมให้ไหมคำตอบก็คือขึ้นอยู่กับประเภทของประกันภัยรถยนต์ที่คุณทำไว้ครับ ถ้าคุณทำประกันชั้นหนึ่งสามารถเคลมได้แม้ไม่รู้ว่าใครชน แต่ต้องมีหลักฐานครับ เช่น 1. ภาพถ่ายรอยเสียหาย 2. สถานที่เกิดเหตุ เช่น ห้างไหน ชั้นไหน 3. วันและเวลาโดยประมาณที่คาดว่าจะเกิดเหตุ แต่ต้องรีบแจ้งประกันให้เร็วที่สุด หรือภายใน 24 ชั่วโมง และบางบริษัทอาจให้คุณเข้าศูนย์โดยทันที หรือเรียก survey มาตรวจหน้างานครับ แต่ถ้าคุณทำประกันชั้น2บวก3บวก3 ประกันจะไม่คุ้มครองครับ เพราะไม่ใช่อุบัติเหตุที่มีคู่กรณีชัดเจน แต่ถ้ารถของคุณมีกล้อง หรือหลักฐานชัดเจน มองเห็นทะเบียนรถคู่กรณี หรือคนที่ก่อเหตุ แบบนี้จะสามารถเคลมได้ครับ แนะนำเพิ่มเติมหากไม่อยากให้รถเป็นรอย และเคลมประกันไม่ได้ ก่อนจอดรถในห้าง แนะนำให้เลือกจอดใกล้กล้องวงจรปิด หลีกเลี่ยงจุดอับ หรือที่ลับตาคน ทางที่ดีมีประกันชั้นหนึ่งติดตัวไว้ จะสามารถเคลมได้แม้ไม่รู้ว่าใครชน แต่ต้องมีหลักฐานและแจ้งเร็ว ส่วนประกันชั้นอื่น อาจต้องควักเงินจ่ายเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสาระความรู้เกี่ยวกับประกันภัยที่ K.INSURANCE Broker นำมาฝาก หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราด้วยนะครับ เรื่องประกันภัยไว้ใจ K.INSURANCE Broker นึกถึงประกันภัย นึกถึง K.INSURANCE Broker บริษัทในเครือ Toyota K.Motors สวัสดีครับ